นี่ปลาตัวละสองร้อยปลาตัวตัวบักใหญ่เลย
จักโลนี่
จักเป็นจักโลบ่แม่
โอ้เขาขายเป็นตัวเลย
เอา เออเอามาให้เอาไว้สิออกไปล่ำ
โอ
เอาแล้วแต่สิเฮ็ดไว้กลับมาจังมาเฮ็ดกินเฮา
้ เนียน
ปลาอีสกไงพี่น้อง
ว้าว
สองร้อยแม่ สองร้อย
โอ
เอา
้
นี่คลิปนี้พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับเขาเจ้าลงหนองปลาบ้านแพง
ปาด
นะครับจานลอยได้มาตัวหนึ่งที่แรกว่าสิบ่เอาและล่ะว่าสิไปล่ำแล้ว
อืม
ก็เลยคิดว่าอีพ่อครับอีแม่ก็เลยซื้อมา
เออ
จะมันจักโลสี่โลพุ่นละ สี่โลสามโลพุ่นละแม่
อืม
หนักอยู่ดอกเจ้าโยมบังดูจะว่ากระจักโลเอา
ปลากระโห้บ่นี่
ปลาอีสกไง
ปลาอีสุ
จักโลเอาจะวะ
สาม
สามโลโอเคไปจวด ปาดบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเข้าเจ้าลงหาปลา นะครับ ที่บ้านแพงครับบึงบ้านแพงนะครับอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามพี่น้อง บึงบ้านแพงครับเนี่ยอยู่วัด วัดไอ้เกาะกลางนี่ครับ นี่ครับวัดเกาะกลางวัดหลวงพ่อหนอมนี่ นี่ นะครับตอนนี้ทีมงาน เสี้ยนป่านะครับกำลังลงหนองป่ากันสนั่นเลยพี่น้องเนี่ย นะครับ ยกสะดุ้งแน่วานแหแน่ ผู้ใดน้อสิหมานน้อ อากาศก็หนาวพี่น้องคนบ่หลายไปไหนมันหนาว <laughs> แต่ว่าก็ถือว่า พอได้อยู่ดอกซ้ำนี่ก็ดี <laughs> เอ้ย เพิ่นสิได้บ่น้อพี่น้องไปนำเบิ่งกันนะว่าไปหาเบิ่งทางพุ่นปะ พูดไปเบิ่งอยู่พุ่นพี่น้องนะครับ ว่ามีผู้ใดหมานผู้ใดได้ปลานะครับไปเบิ่งนำเพิ่นก่อน เพราะว่าทางนี้บ่เห็นคนนั้นอันนี้เลยเขาเจ้าเมื่อแล้วก็มี เนี่ยคนเมื่อแล้วก็สนั่นนะครับมันหนาว ต้องไปเบิ่งทางพุ่นครับพี่น้องของหลาย ได้เบิ่งทางพุ่นก่อน ผู้ใดหมานผู้ใดได้เนี่ยแต่ว่าหนาวพี่น้องนี่แหละมันปัญหาคือมันหนาวครับนี่ โอ้ย เอามันหมานสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ก่อนสิออกไปงานล่ำอยู่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสรินทร์สรินทร์ จะลอยมาแว นะครับบึงบ้านแพง เขาเจ้าลงหนองป่า นะครับเขาเจ้าลงป่ากัน ไปเบิ่งดูสิหมานบ่หมานนะครับคลิปนี้สิพามาเบิ่งนะครับพูดไปเบิ่งแก่พุ่นละ หากินข้าวก่อนกันสิออกเดินทางนะครับ ไปชุมพลบุรีไปงานปลาไหลแต่ว่าไม่เห็นเขาเจ้าเอาปลาครับนี่มันยกสะดุ้งยกหยังเต็มอยู่นะครับพี่น้อง นะครับมาแล้วจะลอยผ้าเบิ่งคลิปนี้ครับพี่น้องจวดจวด ครับเข้ามาทางนี้ครับพี่น้องป๊าดอยู่ทางพี่รถบักหลายเลย นี่นะครับมองเขาเจ้า อัน จุดปีนั่นนะครับก็อยู่ทั้งปีแหละครับรถหลายครับพี่น้องปีนั้นเขาเจ้าก็ลงแต่ว่าปีนั้นคนหลายมันบ่หนาวครับปีนั้น ปีนั้นลงย่ำฮ้อนเนาะ นะครับจื้อได้อยู่หลายปีแล้วล่ะพี่น้องนะครับประมาณ พูนละ สองปีสามปีก่อนพุ่นละนะครับแต่ว่าตอนนี้มันหนาว นี่ครับพี่น้องกำลังเอาปลาเอาหยังขึ้นมานะครับป้าเถอะ ผู้มันกับมันได้เนาะ ผู้มันกับมันเฮ้อปลายังคือมันเด้นี่ มีลงไปเบิ่งน้ำเพิ่นกันนะปลายังคือมันแต่เบิ่งดูเบิ่งดู เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต ปาดปลายังวะนี่เนาะปืดมาตัวใหญ่แต่ให้เบิ่งน้ำได้พอเอ้ยปลายังมือขังสุมไว้คือไก่แต่นั่น ปาดมาตัวใหญ่แต่
ไม่ใช่ลอย
ปาดครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียร้อยตัวนี่ ดีครับ จำมัมเลยว่าจำจำมัมเลยว่า
สิไปล่ำสิไปล่ำ ฮะ
มัม
มัมโอ้อาจารย์มัมตัวเนี่ย
จะบ้าครับเนี่ย
นะจะมาซื้อปลาติ
ผมเอาเห็นไปเลยมามึง้
โอ ปลาตองไก่
ร้อยสี่สิบบาทเลยบ่เนี่ย ร้อยสี่สิบบาทเนี่ย
ฮะ โอ้จะว่าร้อยสี่สิบตัวตัวหนึ่ง
เอาเอา
ที่ ร้อยสี่สิบไปนี้น่ะ
ครับ
ปาด
เราได้ช่วยผมเนี่ยผมจะไปรับมาแล้ว
ตัวบางไงไหมร้อยสี่สิบไหม
โอ้ยตัดร้อยเป็นหนาเดียวสบายดีครับ
แม่นครับสบายดีคือเก่าคือเดิม
ไปรับไหนครับเนี่ย
สิไปอันชุมพลบุรี
โอ้ครับผมครับ
เนี่ยแหละที่งานกำลังไล่ไล่กันออกไป ก็เลยแวะมาเบิ่งป่าน้ำอู้ผู้ผู้หมันอยู่นี่เนาะบัดนี้เนาะ
อาจารย์อยู่วงไหนครับเนี่ย
นี่นะผู้ใหญ่บ้านนี่
โอ้ครับผม
เอ้าเฮียละแม่ เจ้าบ่ได้ลงน้ำเพิ่นที่เจ้าคือมาซื้อเอา
บ่ผมพอดีผมสีเขาอยู่ไม่ได้ว่าโอ้มึงมัน
บ่
ต้องป่ากันนะสนอเลยป่ายิงศพเลย
ปาดเบิ่งดูอยู่ในนี่ก็มีตัวนี่
ตัวมันไงเลยอาจารย์
ตัวใหญ่นะเด้นั่น นี่ตัวนี้ร้อยเท่าใดก็ว่างั้น
ร้อยสี่สิบบาท
โว้ยร้อยสี่สิบบ่ต้องไปลงแหมันหนาวเด้อสั่น
ผมมาหาให้มันเนียนเลย
ปาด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 
เอาขอพูดอะไรพอ
ปาดร้อยสี่สิบจักโลเฮือมันเฮือพอ
มาพอสอนไงหรอก สามโลครับตัวนี้
สามโลร้อยสี่สิบ
ครับผม
ห่วยมาสร้างว่าแต่มาเป็นตาเสียบแต่บัดนี่
ผมซื้อไปลาบ
โอ้ยขอจากเมื่อบ้านเด้ขอสิซื้อมานำ
ได้ปลานิ่นคือกัน
อู้ตัวนั้นใหญ่นะแม่
บ่บ่ซ่อนนะ
นั่นแม่ตัวใหญ่ๆนะแม่
บอกว่าให้ซ่อนบ่อยากซ่อน
ตัวใหญ่ว่ะ
อ๋อตัวนี้แห้งใหญ่พอเอาไหมพ่อ เอาไปลาบไหมพ่อ อ๋อพุ่นน่ะ แทงตัวใหญ่แห้งตัวนั้นครับพี่น้องพุ่นน่ะโอ้เพิ่นหมันอีหลีตัวนี้ครับ เดี๋ยวไปรอเบิ่งริมฟังก่อนบัดนี่
นี่มีวะ
โอ้คันแม่นบ่ได้ไปล่ำนี่สิซื้อไปลาบอยู่พี่น้อง อันนี้มันสิได้ไปล่ำมันเลยสิบ่มีหม่องเวลาเฮ็ดไหมแม่
รูปร่างนี่ก็ยังรูปร่างคือเก่าอยู่เนาะ
ครับผม คันบ่ได้ไปล่ำนี่ สิได้ซื้อไปลาบอยู่อันนี้ปัดได้ไปล่ำนะครับก็เลยบ่ได้ซื้อซ้ำ
ครับ
โอ้ไปจานหม่ำแซ่บ
ครับผม
ๆแล้วผมไปหาหม่องจอดรถถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งก่อนโอ้ตัวนี้มันตัวใหญ่ๆน่ะมันจักโลพอน่ะสั่งไปนั่นพอ
ยังครับ
เฮ้ยพอเราออกมาให้เบิ่งแล้ว มาเถอะ มันตัวจักโลเนาะนี่พอเนาะปื๊ดพอน่ะผู้หมันน่ะ อ๋ออันนี้ก็อีสกบ่ว่านี่ สั่งมึงดูพอ
นั่นลูกเท่าไหร่
ปาดไปอีสกพี่น้อง
สี่โลครึ่ง
สี่โลครึ่ง ห่วยจักร้อยซ้ำเนี่ย
สี่โลกับสองร้อยสองร้อยยี่สิบห้าบาท
สองร้อยซื่อๆเพิ่นก็ให้ ว่าหันร้อยสี่สิบเพิ่นยังให้ ตัวละสองร้อยพี่น้องตัวบางใหญ่เลยนี่
นี่เด้ปลานิ่นเนี่ยเต่า
โอ้ยจากเมื่อบ้านเด้ สิซื้อเมื่อบ้านนำพี่น้อง
เอาปลานิ่นเนี่ย
ปาดตัวละสองร้อยเศร้าห้าบาท ตัวบักใหญ่นึงแม่เอ้ยได้ปลายังแม่นั่น
ได้ปลาตอง
โอ้เอาไปเฮ็ดหยังแนวเฮ็ดสมบ่แม่
ไปลาบ
เอาไปลาบเนาะจักบาทเบิดนี่แม่ขออนุญาตถามหน่อย
ร้อยสามสิบบาท
ร้อยสามสิบปาดไปซื้อตลาดบ่ได้เด้นี่ บ่ได้บ่ได้แม่ ปลาอีหยังในปลาตะเพียนปลาตองอันนั้นได้แต่ปลาตองบ่แม่นั่น
อันนั้นทั้งปลาตองทั้งปลาอันขาวอัน
โอ้ปลาตองน่ะไปลาบเนาะแม่เนาะ ลาบอันอันนี้นี่เด้ปลานิ่น ปลาเถอะ ปลานิ่นนี่โลโลสองขีด โลสองขีดตัวบักใหญ่เลยพี่น้องจะบาทแม่นี่ ใส่ได้แม่ค้าเพิ่นไปใส่ละ อีแม่เจ้าเสียปลานิ่นติ โอ้เพิ่นสั่งไว้ซื่อๆ โลเท่าไหร่ปลานิ่นเท่านี่ โอ้ปลานิ่นโลละแปดสิบแต่ว่าผมสอนปลาอีสกครับไปเฮ็ดลวก ไปเฮ็ดลวกแล้วก็ลาบลาบลวกไปลาบตอนลาบซอยแม่โอ้คือสิคัก โอ้ยขันเมื่อบ้านจัดการแล้วนี่ตัวบักใหญ่เลยนี่
แปดสิบบาทแม่เอาไป จ้า
แปดสิบบาท
มันอ้วนดี
หัวใหญ่
จ้า เอาไปให้เรา
แปดสิบบาทแปดสิบบาท
แม่พ่ออยู่ที่ตะเพียนเนี่ย
ปลาปลาอีสกไหมเอาบ่พออีสกสองร้อยเอาบ่ได้สิเอาเนี่ย เอาว่าสองร้อย
เอาจ้าเอา
ผมสิซื้อไปไว้เฮือนแม่ปี
เอา
ผมสิไปล่ำกลับมาจังสิลาบ เอา
มาถึงได้เพียง
ใส่ถุงให้ผมได้สองร้อยเนี่ย
เดี๋ยวปลาหน่อยข่อยน้ำนะ
<laughs> มันได้มาแล้ว มันเสียดายไปพี่น้องเดี๋ยวไปฝากไว้นะแม่ยายปีพ่อยายโต้งก่อน กลับมาจังสิมาเฮ็ดลาบกินไปหาล่ำก่อนบ่นี่ <laughs> บ่ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เนี่ย <laughs> สองร้อยพี่น้องสองร้อยเอาเลยตัวนี้ละ ผมเสียเมื่อไฟแม่ยายปีพ่อยายโต้ง ฮะ
พ่อใหญ่ได้สี่ตัว
โอ้
ตัว
โอ้เพิ่นได้หลายติของผมได้ตัวเดียวนี่ล่ะสันเอาใส่ถุงเลยแม่
ของยายได้
ได้แล้วพี่น้องบัดนี้ว่าสิพาไปเลาะเบิ่งทั้งพุ่น ได้ปลาแล้วล่ะตัวนี้ละเอารถ มันเสียดายมันจ่อๆจนๆแม่พี่น้องมันหา บ่ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวไปฝากไว้นะพ่อโต่งแม่ปีมันโทรมาสองเทื่อแล้ว นี่ ป๊าดตัวพี่น้องมึงที่ล่ะ มันหนาวเนาะคนก็บ่ค่อยลง ได้ปลาแล้วพี่น้องได้ปลาแล้วบัดนี้ นี่ครับเลาะเบิ่งทั้งนี้ครับมีแต่แม่ค้าแม่ขายซุ่มมันเขาเจ้ามาหาปลานำ นะครับมองไผมองมันเขาเจ้าตั้งแคมป์เต็มเมื่อคืนผมได้เสียว่าว่าสิมาเล่นอยู่นี่ นี่นะครับได้อีโซกแล้วบัดนี้ <laughs> หาแนวมาแก้หนาวดูบัดนี้ ดังไฟแต่ละพ่อแก้หนาว <laughs> แม่นครับนี่ได้แล้วบอกของผมมันบ่นี่ ใส่รถก่อนมีบัดนี้ได้ผมเงินมาให้มันสิบ่ดินบ่แม่
แม่แรกเงินแม่
ได้แล้วพี่น้องได้แล้วโอ๊ด
แม่แรกเงินจะห้าร้อยนะ
เดี๋ยวผมเอาเงินให้เด้อ
เอาก็เงินขนมเด้
นี่ได้แล้วพี่น้องครับไป เอาขึ้นรถว้ายดีดดีด เดี๋ยวขออนุญาตเอาใส่รถไว้ก่อน โอ้จะได้สิบ่ขาดเนาะบัดนี้เนาะ อึบอึบหอยไว้หูรถนี่แหละพี่น้องเอาไปให้พ่อโต้งแม่ปีครับพี่น้องสองร้อยคะแนน นี่ เอาเงินให้เพิ่นก่อน เอาได้ปลาตัวละสองร้อย มันคืดอยากเดี๋ยวกลับมามันสิ คันเอาใส่ตู้ไว้มันสิสดบ่ล่ะเพราะว่ามันสิสดคือจังเฮา
มันบ่เป็นหยังดอกใส่ตู้ไว้บ่เป็นหยัง
บ่ กลับมาจังสิลาบไหมแม่
กลับมา
ครับโอเคครับอ่ะขอบคุณหลายๆไปแล้วบัดนี้หาร่องหาร่ำก่อนพี่น้องไปเด้อครับมันหมานมันหมานผู้อยู่นี่ก็มันหมานนะครับให้ได้ตัวใหญ่ๆให้ได้มันหมานค่าน้ำมูกน้ำมันเออค่าขนมลูกเต้าน้ำนั่นละ ไปจวดจวดมันหมานครับ โอนไปชุมพลบุรีพุ่นครับ ไปล่ำไก่เติบอยู่งานปลาไหลงานปลาไหล งานเข้าเจ้าหาปลาไหลทั้งพุ่นก็ดี อ่ะโอเคครับพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับเดินทางก่อนนะครับ